สวัสดีครับผมยองฮิมฮีวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา ก้อยกุ้งกันครับ หลังจากที่เราดักไว้เมื่อคืนนี้นะครับ กุ้งของเราก็ได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปก้อยกันนะครับ ยังไงติดตามรับชมครับ ครับหลังจากที่เรานำกุ้งขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างนะครับครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีล้างกันนะครับ ว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นน้ำฝนนะครับ น้ำฝนน้ำสะอาดและบริสุทธิ์และธรรมชาติสุดๆนะครับ ตอนนี้ กุ้งของเราก็นี่นะครับ ที่จริงก็สะอาดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาล้างอีกนะครับ เราก็จะเอาน้ำที่ส่วนตัวกุ้งทิ้งลงไปครับ ครับหลังจากที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วประมาณสองน้ำแล้วนะครับกุ้งก็จะออกมาสะอาดแบบนี้นะครับเดี๋ยวยังไง เราก็จะไปทำกันครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงนะครับว่ามีอะไรบ้างในการ เราจะก้อยวันนี้นะครับ ก็มีหนึ่งพริกป่นนะครับ ข้าวคั่ว ผงนัวผงผงชูรสครับ กะละมังครับ ไว้คูณนะครับ น้ำปลาครับ แล้วก็ ผักชีนะครับ ยังไงเดี๋ยว เรามาดูกันครับ ครับหลังจากที่เรา ได้นำเครื่องปรุงแล้ว เราก็ตักกุ้งขึ้นมาอย่างนี้เป็นกุ้งสดๆเลยนะครับเราจะมาทำก้อยกุ้งสดๆกันนะครับวันนี้ เราก็ใส่ตัวกุ้งลงไปก่อนครับ ในเมื่อกุ้งเราล้างสะอาดแล้ว กุ้งมันก็จะ เต้นนิดหนึ่งนะครับเพราะมันเป็นกุ้งสดครับ นี่ครับ ทำให้กันสดๆอย่างนี้เลยนะครับ เราก็ทำแบบนี้เลยนะครับ กุ้งเป็นๆสดๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวนี้ไม่กี่ตัวครับเดี๋ยวใช้ ใช้มือมือข้าเอานะครับ เออไม่ใช่นะครับ ใช้ใช้มือกรอบครับ โอเคมันก็จะเต้นนิดนึงครับออกช่างมันไม่เป็นไรครับ โอเค นี่นะครับ ครับต่อไปเราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับ แล้วหลังจากนั้น เสียงรถไถก็พอผมว่าเสียงดังนิดหนึ่งนะครับไม่ไม่เป็นไรนะครับ โอเค ทางภาคเหนือเขาเรียกว่าซ่ากุ้งเต้นครับ ดูทาง ถ้าเป็นในลักษณะนี้ภาคเหนือเขาจะ เรียกว่าซ่ากุ้งเต้นนะครับแต่นี่เราทำสูตรอีสานนะครับ ดูว่าจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้กุ้งเต้นออกมาเยอะมากเลยครับ ข้าวคั่วก็ใส่ไปตามใจชอบเลยครับ สองช้อนนะครับ หลังจากนั้นเป็น ผงนัวครับ โอเค ก็ ต่อไปก็มะนาวครับ บีบลงไปครับ หลังจากนั้นกุ้งก็จะเต้น โอเคนะครับ เราก็ทำงี้ครับ ใส่ ใส่น้ำปลาครับ โอเคแล้วก็เขย่าอีกครั้งครับ ก็ทางเหนือก็จะทำแบบนี้นะครับ ดูสีสันครับ มันเต้นออกมาครับ ก็ยัง พอยังเต้นอยู่นะครับ เดี๋ยวเราสักพักครับ ตอนนี้ นี่นะครับสดๆเลยนะครับเต้นออกอย่างนี้เลยครับ ครับไหน นี่นะครับ เต้นกันแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ใส่ผักชีครับแล้วก็ ต้นหอมลงไป ใส่ต้นหอมลงไปก่อนครับ ทำประมาณนี้นะครับ ใส่ลงไปครับ ต่อไปเป็นผักชีครับ ก็ส่วนที่มันเหี่ยวแล้วก็ทิ้งนะครับ โอเค รวบๆแบบนี้
ผู้เชี่ยวชาญด้านการซอยครับผม
ใช่ครับ
ซอยถี่มาก
ซอยซอยผักนะครับ โอเคครับ หลังจากนี้ ก็หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้ครับ โอเค อือหือเดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูนะครับ ว่าก้อยกุ้งนี้จะรสชาติเป็นยังไง
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ครับหลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะยองฮิมีจะพาเพื่อนๆกินนะครับ โอเคครับ ครับกินครับมูเฮา
เหมาะ
ไปครับ
เหมาะ ผัดน้ำลำไย
ดูนะครับรสชาติจะเป็นไงครับก้อยกุ้งสดๆครับ อือหือ ลำบ่ หนึ่งสาม
Oh no! Oh no!
คลิปนี้นะครับ ไม่แนะนำสำหรับท่านใดที่ ท่านผู้ชมคนใดที่ยังไม่เคยทานนะครับแต่สำหรับพวกผมแล้ว กินได้สบายครับ ท่านไหนที่ยังไม่เคยกินนะครับผมแนะนำให้กินแบบสุกจะดีกว่านะครับ แล้วก็คลิปวิดีโอนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เจอกัน อี พี หน้านะครับว่ายองฮิมฮีจะไปทานอะไรจะไปกินอะไรและจะไปทำอะไรแบบไหนจะไปแกล้งใครนั้นติดตามชม อี พี หน้าครับ นี่ครับหลังจากที่พวกเรา กินกันเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว หน้าตาก็จะออกมา